สนับสนุนโดย สนใจเดินทางท่องเที่ยวประเทศตุรกี ติดต่อโดรักทัวร์ โทร ศูนย์สอง หนึ่งหกแปด สี่หนึ่งหนึ่งห้า ถึงหก All New Suzuki Swift เร้าใจทุกประสาทสัมผัส The Clinic ให้คุณสวยเลือกได้ โทร ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เก้าแปดศูนย์ศูนย์ Rail World เดินทางได้ทั่วยุโรป ครอบคลุมมากกว่า หนึ่งพัน สถานีทั่วโลก สายการบิน Turkish Airlines Globally Yours นำโลกทั้งใบไว้ในมือคุณ
Living in a city of sleepless people who all know the limits.
ดินแดนแห่งนี้ในอดีตเคยเป็นส่วนหนึ่งของโรมันครับ เป็นเพียงแค่เมืองท่าและเมืองค้าขาย ต่อมาในปลายศตวรรษที่สาม องค์จักรพรรดิคอนสแตนติน ท่านได้ประกาศให้ดินแดนแห่งนี้เป็นศูนย์กลางศูนย์รวมอำนาจของโรมันตะวันออก และท่านได้ประกาศและยกย่องให้เมืองนี้มีชื่อว่ากรุงคอนสแตนติโนเปิลครับ ถึงแม้ว่าจักรวรรดิโรมันตะวันตกจะล่มสลายลง แต่โรมันตะวันออกศูนย์กลางแห่งอำนาจของกรุงคอนสแตนติโนเปิลและไบเซนไทน์ก็ยังคงมีอยู่จนกระทั่งอีก หนึ่งพัน ปี มาจนถึงปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม กรุงคอนสแตนติโนเปิลไบเซนไทน์ได้ถูกพวกเติร์กโดยการนำขององค์สุลต่านมาเมดที่สองครับ ได้พิชิตกรุงคอนสแตนติโนเปิลทำให้มีการเริ่มต้นของศูนย์กลางอำนาจของฝั่งตะวันออกสมัยเป็นจักรวรรดิออตโตมันมาจนกระทั่งถึงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับ แล้วก็ประกาศเป็นสาธารณรัฐจนกระทั่งปัจจุบันตอนนี้เป้อยู่ที่ลานฮิปโปโดมครับ ลานนี้มีอายุร่วมมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ปี สร้างในรัชสมัยขององค์จักรพรรดิเซติมิอุสแห่งโรมันครับ พระองค์ทรงรับสั่งให้สร้างลานนี้เพื่อเป็นลานกิจกรรมของชาวเมืองในเวลานั้นครับ
For the bell.
ต่อมาในรัชสมัยขององค์จักรพรรดิคอนสแตนตินครับ ท่านได้รับสั่งให้สร้างและก็ขยายลานฮิปโปโดมครับ โดยยาวถึง สี่ร้อยสี่สิบ เมตร กว้าง หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดห้า เมตรครับ แล้วก็มีอัฒจันทร์ทั้งสองฝากฝั่งครับ เพื่อจะเป็นสนามกีฬาจุผู้คนได้ถึง สามหมื่น คนครับ แล้วก็เกมกีฬาในขณะนั้นที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือกีฬาการแข่งรถม้าครับ
All know the limits and Won't go too far outside the lines, 'cause they're out of the minds. I wanna get out.
ในปัจจุบันนี้ครับจะมีหัวเสาสามหัวเสาด้วยกันครับตั้งอยู่ตรงกลางของลานฮิปโปโดมครับโดยเริ่มจากหัวเสาแรกครับหัวเสานี้เป็นหัวเสาอียิปต์ครับเรียกว่าหัวเสาโอเบริสนำมาจากอียิปต์โดยองค์จักรพรรดิพระองค์หนึ่งแห่งโรมันครับพระองค์ท่านนำมาไว้ที่กรุงคอนสแตนติโนเปิลครับโดยหัวเสาของอียิปต์นี้ได้อธิบายถึงภาษาฮิโรกราฟิกครับได้พูดถึงความยิ่งใหญ่ขององค์ฟาโรห์ทุตเมสุสที่สามครับ ด้านฐานของหัวเสานั้นคุณผู้ชมครับ จะเห็นว่าเป็นเรื่องราวขององค์จักรพรรดิแห่งโรมันเมื่อคราวที่พระองค์ท่านได้เสด็จมายังลานฮิปโปโดมเป็นการทอดพระเนตรกีฬาแข่งม้าครับคุณผู้ชมครับ
Daydreaming into the night, and I'm alright. Creep past the hours like the shorter hand on the clock, hanging on a wall of a schoolhouse somewhere. We wait for the bell, and we dream of somewhere else.
นี่ครับ ฐานด้านล่างของเสาอียิปต์เสาโอเบริสนะครับ ก็จะเป็นเรื่อง เล่าอธิบายถึงองค์จักรพรรดิ ที่ท่านมายังฮิปโปโดมครับ เป็นหินอ่อนครับ ถึงแม้ว่าจะมีอายุมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีเนี่ยนะครับ งานแกะสลักก็ยังละเอียดแล้วก็อธิบายถึงเรื่องราวถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นได้เป็นอย่างดีเลยครับ
It's not that I won't remember where I'm from. Just don't wanna be here no more.
สำหรับเสาที่สองนี้นะครับคุณผู้ชมครับชื่อว่า Serpentine Column หรือเสางูครับเป็นเสาโลหะครับเสาเหล็กครับเสานี้มีอายุมากกว่า สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ปีครับเดิมทีเดียวเสานี้อยู่ที่วิหารอโพโลที่เมืองเดลฟีของกรีซ สันนิษฐานว่าเสานี้สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเฉลิมฉลองชัยชนะที่กองทัพของกรีซมีชัยชนะเหนือกองทัพของเปอร์เซียครับเหตุผลที่เสานี้มาตั้งอยู่ที่ลานฮิปโปโดมก็เพราะว่าองค์จักรพรรดิคอนสแตนตินแห่งโรมันท่านได้นำเสานี้มาตั้งไว้ที่นี่ครับ มีเสา แล้วก็มีหัวงูอยู่สองครับแต่หัวหนึ่งหายไปครับไม่ทราบว่าไปอยู่ที่ไหนในปัจจุบันแต่อีกหัวหนึ่งถูกเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ Istanbul ครับ
Daydreaming, daydreaming all the time. Dreaming is all I daydreaming. We used to be half alive. Now I'm alright. I'm alright.
เสาที่สามเนี่ยครับไม่ทราบประวัติความเป็นมาที่ชัดเจนครับแต่มีการจารึกในหน้าประวัติศาสตร์ว่าเมื่อศตวรรษที่สิบองค์จักรพรรดิคอนสแตนตินที่เจ็ด พระองค์ท่านรับสั่งให้ หล่อแผ่นสำริดหุ้มเสานี้แล้วก็มีการจารึกด้วยตัวอักษรที่ทำมาจากทองคำเป็นการเล่าเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรัชสมัยของพระองค์ต่อมาพวกคริสเตียนครับสงครามครูเสดได้เข้าบุกมายังกรุงคอนสแตนติโนเปิลแล้วก็ได้ลอกแผ่นสำริดนี้ไปครับทำให้เราเห็น เสานี้ มีเพียงแค่เสาหินในปัจจุบันครับคุณผู้ชมครับ
A dream is all I have. Daydreaming, daydreaming all the time.
ขอขอบคุณการเดินทางโดยสายการบิน Turkish Airlines Globally Yours นำโลกทั้งใบไว้ในมือคุณ
Yours.